ทีวี
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่กำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ที่ยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะส่งผลต่อราคาทองคำที่จะส่งผลให้มีความผันผวนในช่วงนี้แล้วก็ในครึ่งปีหลังนี้หลายๆคนอยากจะทราบว่าราคาทองคำจะเป็นเช่นไรนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ตอนนี้หลายคนก็กำลังจับตาดูนะคะว่าราคาทองคำภาพรวมเป็นยังไงในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอยากจะให้คุณมนช่วยสรุปสั้นๆนิดนึงนะคะว่าทองคำมีความผันผวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ในเดือนที่แล้วทั้งเดือนนะคะ ราคาทองคำต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่บ้านเราเงินบาทอ่อนค่าค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อื
แต่ว่า
อืม
ม
จากช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว พอมีตัวเลขของทางเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยดี
ค่ะ
ทำให้ทองคำกลับมากลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย จะเห็นได้จากปลายสัปดาห์น้ำมันลงหุ้นลง
ค่ะ
แต่ทองคำดีดตัวขึ้นค่ะก็จากสัปดาห์ที่แล้วก็บวกขึ้นมาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกร้อย บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นภาพรวม
ภาวะสถานการณ์ราคาทองคำที่เรียกว่าแกว่งตัวผันผวนขนาดนี้
ค่ะ
คนที่อยากลงทุนต้องทำยังไงบ้างคะ
แนะนำว่าให้ลงทุนตามกรอบนะคะโดยที่ในสัปดาห์นี้ราคาทองคำเองยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนแน่นอน จนกว่าราคาทองคำจะสามารถยืนเหนือระดับ สองหมื่นห้าพัน บาทได้
ค่ะ
ตอนนี้เองในสัปดาห์นี้กรอบก็จะอยู่ระหว่าง สองหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นห้าพัน คือถ้าย่อลงมาใกล้ๆประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พัน ก็แนะนำซื้อได้
ซื้อได้
แล้วก็ อาจจะขายแถวๆใกล้ๆ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน
ค่ะคนแถวนี้ก็รอ
ค่ะ
ค่ะ
ถามคำถามคุณมนว่าแบบเอ๊ะเราอยากจะซื้อต่ำกว่านี้สักสองหมื่นสองพัน
ค่ะ
ปลายปลาย สองหมื่นสองพันแปดร้อย สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นี่มีโอกาสที่จะเห็นไหมคะเพราะว่าตัวเองก็กำลังรอซื้ออยู่เหมือนกัน
ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ยากสักนิดนึง เพราะว่าในช่วงที่แล้วเนี่ยมีการย่อตัวลงไป
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถต่ำกว่าระดับ สองหมื่นสองพัน ได้ ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เลยทำให้ในสัปดาห์นี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
กับภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลก เลยทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยค่ะ
คือทุกคนก็เห็นตรงกันว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มที่จะย่อตัวลงมาเมื่อไหร่ทุกคนก็จะกรูเข้าไปแล้วก็ใส่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เงินแย่งเข้าไปแย่งที่จะซื้อทองคำก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยดันตัวขึ้นมา
ใช่ค่ะ โดยรวมเนี่ยยังมีประเทศใหญ่ๆ อย่างอินเดียเองก็ตาม หรือว่าจีนเองก็ตาม
ค่ะ
หรือว่าพวกกองทุนใหญ่ๆ มีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่
อืม
มี เอ่อ มีการย่อตัวของราคา
ย่อตัว
ค่ะ
ทองคำ จะเห็นได้ว่าล่าสุดเดือนที่แล้วราคาทองคำต่างประเทศลงมา
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูแล้วก็ยังไม่สามารถทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบปีได้ ก็คือยังสูงกว่าจุดต่ำสุดเดิม
อืม
ก็
ค่ะ
ดังนั้นลักษณะก็เป็นลักษณะของการค่อยๆปรับตัวขึ้น แต่ยังไม่ใช่ขาขึ้นค่ะ
แหม
อืมอยากอยากเข้าซื้อเหลือเกิน
แหมไม่หลงนะไม่ใช่การลงอยากเข้าซื้อ
อย่างบอกคุณมนต์บอกว่า สองพันสองร้อย ปลายๆถึง สองพันสามร้อย บาท จะได้เห็นในปีนี้ในช่วงไหนดีคะ
อย่างในช่วงอาจจะต้องดูก่อนเพราะว่าอย่างเวลาถ้าเข้ามาลงทุนทองคำในระยะสั้นเนี่ยเราจะดูกราฟทางเทคนิคนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยจุดที่เราอยากจะให้ดูในช่วงสั้นๆว่าราคาทองคำจะสามารถยืนเหนือระดับ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ได้ไหมถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือได้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน แต่ถ้าสามารถทะลุระดับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ได้เรามองว่าโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปใกล้ๆ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ยังค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะปัจจัยหนึ่งที่ทำให้
อืม
ค่ะ
ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจเขาภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ภาพรวมเนี่ยล่าสุดเองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะมีการประกาศตัวเลขการว่างงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งกลับเป็นแย่กว่าที่คาดไว้นะคะจากเดิมเนี่ยที่ตัวเลขการว่างงานอยู่ที่
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดจุดสอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งที่คาดไว้สองตัวนี้เป็นสัญญาณที่ให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ดีขึ้นอาจจะยังอยู่ในภาวะที่เริ่มกลับมาถดถอยหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ทำให้นักลงทุนเองเริ่มมีความคาดการณ์ว่าจะได้เห็น คิว อี สาม ในเร็วๆนี้เพราะว่าใน
ค่ะ
อืม
ช่วงประมาณกลางเดือนนี้ตัว Operation Twist หรือว่าตัวการผ่อนคลายเชิงปริมาณก็จะหมดลงนะคะ
ค่ะ
นักลงทุนเองก็คาดหวังว่าถ้ามี คิว อี สาม ก็น่าจะทำให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำดีดตัวขึ้นมากค่ะ
นี่คุณมนต์บอกชัดเจนนะคะบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามข้อมูลถ้าคิว
ค่ะ
อี สาม เนี่ยมีแนวโน้ม
ออกมาเมื่อไหร่
ค่ะ
นะคะราคาทองคำจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเศรษฐกิจยุโรปนะคะมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะคุณมนต์
ส่งผลเหมือนกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยอย่างในเดือนนี้ทั้งเดือนอาจจะต้องมีการติดตามอย่างวันนี้มีการประชุมของ จี เจ็ด นะคะและพรุ่งนี้ในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยธนาคารกลางยุโรปและกลางเดือนเนี่ยก็ยังมีการประชุมของการเลือกตั้งของกรีซด้วยพวกนี้ส่งผลภาพรวมทั้งหมดเลยเพราะว่าจะส่งผลกับการแข็งค่าหรือการอ่อนค่าของค่าเงินยูโร
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะทำให้นักลงทุนมีการโยกย้ายการลงทุนระหว่างยูโรกับทองคำด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างช่วงนี้เรียกว่าความผันผวนของทองคำมีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าคนที่ซื้อตอนติดยอดดอยก็คือราคาสูงๆ
ค่ะ
ต้องปรับตัวยังไงดีคะตอนนี้
มีแนะนำให้ให้ทำได้สองวิธีนะคะ
ค่ะ
วิธีแรกเนี่ยเรามองว่าอย่างช่วงนี้เองราคาทองคำยังอยู่ในกรอบบางท่านอาจจะซื้อทองคำแท่งเป็นการเฉลี่ยต้นทุนไปก็ได้เพราะว่าภาพรวมในปีนี้เรายังมองว่าราคาทองคำยังสามารถปรับตัวขึ้นกับอีกวิธีหนึ่งสามารถเข้ามาซื้อสะสมในตลาด
ค่ะ ค่ะ
Gold Future ได้เพื่อเป็นการลดต้นทุนแต่ว่าเป็นการเฉลี่ยต้นทุนได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะถือเป็นการกระจายความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆพูดง่ายทำยาก
อืม ใช่
<laughs> เพราะว่าหลายคนหลายคนอาจจะแบบว่าอาจจะประเมินความเสี่ยงไม่ถูกคุณมนต์ว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงหรือว่ารับความรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่
ไม่ยากนะคะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไหนคุณมนต์มีคำแนะนำไหมคะ
ค่ะ คือมันมองว่าแล้วแต่แล้วแต่นักลงทุนแต่ละคนเพราะแต่ละคนก็จะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องดูด้วยว่าเรามี
ค่ะ
budget ในการที่จะลงทุนในตลาดทองคำเท่าไหร่หรือว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าหลายคนเนี่ยลงไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีเพิ่มแล้วจึงแนะนำว่ายังสามารถถือได้เพราะตลาดทองคำเองยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นแต่ถ้าบางคนยังมี
ค่ะ ค่ะ
budget เหลือนะคะก็แนะนำให้เป็นการเฉลี่ยต้นทุนก็สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าแนวโน้มยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จะได้เห็นสูงสุดที่เท่าไหร่คะ
ปีนี้เราก็ยังมองอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญหรือประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้าพัน ในปีนี้ยังมีโอกาสเห็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความผันผวน
ค่ะ
แล้วก็คุณมนอยากจะแนะนำให้นักลงทุนในประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะอาจจะเป็นคนที่ดูรายการอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอ๊ะไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะไรยังไงช่วยคำแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะอย่างช่วงหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมากลยุทธ์ในการลงทุนทองคำอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลักษณะการลงทุนคือซื้อแล้วสามารถถือยาวได้เพราะว่าราคาทองคำเป็นขาขึ้นอย่างเดียวแต่ใน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาขึ้นไม่มากลงไม่มากอยู่ในกรอบดังนั้นก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเป็นนักลงทุนอาจจะต้องมาเริ่มลงทุนในระยะสั้นคือซื้อขายตามกรอบแล้วก็ต้องมีการตัดกำไรแล้วก็ขาดทุนตามกรอบด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะแต่อย่างไรก็คือมีความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การลงทุนก็ต้องประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตนเองด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาสำหรับรายการเศรษฐกิจติดจอวันนี้แล้วนะคะคุณขวัญหทัยคุณฐิภาและดิฉันวิลาสินีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ